สติสำหรับคนทั่วไป
อันนี้มันคือเปิดแล้วใช่ปะ
นะ จริงๆมันก็ไม่ได้ใช่ของอาจารย์พุทธทาสหรอก
เปิดยัง เอาไปวางให้หน่อยดิ
ก็เป็นของพระพุทธเจ้านี่แหละนะ แต่ว่า ถ้าเราดูกันให้ดีๆจริงๆแล้วเรื่องระบบสมาธิเนี่ย <coughs> มันมีมาก่อนพระพุทธเจ้า เพียงแต่ว่าระบบสมาธิก่อนหน้านั้นน่ะ นะมันไม่สมบูรณ์ มันไม่สมบูรณ์ ถามว่าทำไมไม่สมบูรณ์ ลองดูพระสูตรนี้นิดนึง ตอนที่พระพุทธองค์ทรง ตรัสรู้ใหม่ๆ ก็ระลึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะ เผยแผ่ธรรมที่เราตรัสรู้แล้วเนี่ย ควรจะเผยแผ่กับใครดีก่อน พวกเราก็คงรู้แล้วว่า เราระลึกถึงใคร อาลาระดาบทกับอุทกดาบสอันดับแรกเลย นะ แต่ว่า เนื่องจากเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางทีเนี่ย แม้แต่อุทกดาบสเองเนี่ยก็ตอนที่พยากรณ์พระพุทธเจ้าเนี่ยจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะ เพราะรู้ว่าตัวเองไม่ได้ฟังธรรม อยู่ไม่ถึงฟังธรรม เรื่องบางเรื่องพยากรณ์ได้ แต่ผู้ที่จะพยากรณ์นะไม่ใช่ <laughs> เอาตัวเลขมาพยากรณ์แต่เขามี เรียกว่าฌานบางอย่าง ซึ่งตรงนี้ต้องฝึกฝนกันชนิดที่เรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็นนะ จึงพยากรณ์ได้ นะ ก็ปรากฏว่าก็จริงอย่างว่า พระพุทธองค์เนี่ยทรงนึกถึงอ้าวยกอุทกดาบสคนเดียวก็พอละ อุทกดาบสรามบุตรนี้แลเป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลมมีปัญญา มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อย เป็นปกติมานานถ้ากระไรเราพึงแสดงธรรมแก่อุทกดาบสคราวนี้อุทกดาบสเนี่ยตอนที่พระองค์ไป เรียนด้วยเนี่ย อุทกดาบสเนี่ยสอนเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยก็คือฌานที่8คือในจำนวนฌานแล้วเนี่ย ฌานที่8ถือว่าสุดละ ในจำนวนฌานนะ เสร็จแล้วพระพุทธองค์ก็บรรลุฌานที่8ถึงขนาดอุทกดาบสเนี่ย นะเชิญพระพุทธองค์เนี่ย บอกขึ้นมาเป็นอาจารย์ร่วมกันแล้วช่วยกันสั่งสอนสืบเถิดไม่มีมากไปกว่านี้อีกแล้ว แล้วคำของพระเจ้านะเฉียบขาดขนาดไหนเข้าไปถามอุทกดาบสว่าไง ท่านอุทกดาบสผู้รามบุตร มีเพียงเท่านี้หรือที่ท่านรู้ <laughs> มีเพียงเท่านี้หรือที่ท่านได้บรรลุถึง มีเพียงเท่านี้หรือ พระองค์ไม่พอใจ ในฌานที่8ส่วนพวกเราเนี่ย ปฐมฌาน <laughs> ฌานที่หนึ่งเนี่ย เรานี่เอาฌานชราไปก่อน <laughs> นะ ฌานชราไม่ใช่ของไม่ดีนะ เทวทูตสี่มีอะไรบ้าง ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เขาเรียกว่าเทวทูต เทวทูตก็คือผู้นำสาร เทวะอันประเสริฐ ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะวันนั้นเนี่ยที่ไปกับชนะเนี่ยไม่เจอความแก่ความเจ็บความตายและก็สมณะ ไม่คิดออกบวช เพราะพระองค์ไม่เคยทราบเลยว่าความทุกข์มันมี ความแก่ความเจ็บความตายมันมี นะ พอทราบปั๊บถึงกับ อึ้งอ่ะพูดง่ายๆคนแบบไม่เคยเจอให้มีคนพูดง่ายๆนะพระองค์ไม่เคยเห็นพวกเราแต่เห็นปุ๊บ ทำไมเขาเป็นอะไรทำไมเขาแช่น้ำนานหรือไงทำไมเขาย่นอยู่ทั้งตัว ใช่ไหมเพราะไม่เคยรู้จักเลยคนแก่นี่เป็นยังไงเพราะในวังเนี่ยสนมทั้ง 4,000 เนี่ย สวยๆทั้งนั้นสาวๆหมดเลยไม่มีผู้ชายนะ <laughs> ในวังพระองค์ไม่มีผู้ชายนะบอดี้การ์ดเป็นผู้หญิงหมดเลยนะไปอ่านบาลีดูได้นะไม่มีผู้ชายเลย คราวนี้พระองค์นึกถึงอุทกดาบสผู้รามบุตร นะก็รำพึงว่า นะมีธุลีในจักษุน้อย อุทกดาบสรามบุตร เธอจะรู้ทั่วถึงซึ่งธรรมได้ฉับพลัน ก็หมายความว่าไงถ้าพระองค์ไปพบอุทกดาบสรามบุตรทันเนี่ย แค่พูดไม่กี่ประโยคซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าจะพูดเรื่องอะไรแต่ถ้าให้เดาเนี่ย นะให้เดานะพระองค์น่าจะพูดเรื่องธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ให้เดานะนี่เดานะ <laughs> อันนี้เดาให้ฟังเฉยๆเดาธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา แต่คราวนี้ <coughs> ครั้งนั้นเทพยดาอันตรธานมากราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าอุทกดาบสรามบุตรสิ้นชีพแล้วเมื่อวานนี้ เมื่อวาน เดี๋ยวเราคิดดูดิ คือ หมายมันฉิวเฉียดนิดเดียวเองอะ แล้วเธอลองเทียบดูนะพระพุทธเจ้าค่ะแม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงทราบอุทกดาบสรามบุตร สิ้นชีพเสียวานนี้แล้วจึงทรงดำริว่าฟังให้ดีนะ อุทกดาบสรามบุตรนี้เป็นผู้มีความเสื่อมใหญ่ ความเสื่อมใหญ่ เพราะถ้าเธอได้ฟังธรรมนี้ เพราะถ้าเธอได้ฟังธรรมนี้จะพึงรู้ทั่วถึงได้ฉับพลัน มีใครอยากได้ฌานแปดยกมือขึ้น อยากได้ใช่ไหม แล้วไปพร้อมกับอุทกดาบส พวกเธอที่นั่งอยู่ตรงนี้โชคดีกว่าอุทกดาบสเพราะได้โอกาสในการ ไม่ต้องได้ฌานแปด นะ ไม่ต้องได้ฌานแปด เพราะว่าโอกาสแห่งการฟังธรรมนั้นหนึ่งอัตภาพมนุษย์ได้หรือยัง ได้แล้ว ดำรงอัตภาพไว้ได้ไม่ตายทำหรือยัง ได้ฟังพระสัทธรรมฟังหรือยัง เหลือแค่นำไปปฏิบัติ เหลือแค่นำไปปฏิบัติ ถามว่าปฏิบัติยากไหม ถ้าถามว่ายากไหมก็ฉันทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งทรัพย์สมบัติ <laughs> นะ ไปอยู่ในป่า ทุกวันนี้ก็ยังออกธุดงค์อยู่ยังเที่ยวอยู่ยังเที่ยวยังชอบเที่ยวป่าอยู่ หาวิเวกบ้าง แต่ สิ่งที่ได้รับประกันว่าคุ้มมาก เพียงแต่ว่าพวกเธอทำไม่ได้ พวกเธอไม่มีโอกาสในการทำแบบนี้ พวกเธอก็เลยเหมือนคล้ายๆว่า ให้ข้าวให้น้ำ ให้ปัจจัยสี่ช่วยเหลือสนับสนุน ให้ฉันเนี่ยไปทำเรื่องพวกนี้ แล้วเอามาบอกต่อ เธอไม่ต้องทำเอง ฉันก็ใช้เวลา 15 ปีเนี่ย ก็ทั้งหมดอะพระพุทธเจ้าให้ทำอะไรก็ทำ ไปธุดงค์ก็ไป ไปศึกษาไปเล่าเรียนไปอะไรเรียนหมด ปริยัติปฏิบัติ ก็แน่นอนละ บอกเลยนะ ทำอะไรถ้าไม่ได้รับผลเนี่ย มันไม่ทำต่อแล้ว ค้าขายขาดทุนใครจะขายต่อ เพียงแต่ว่าผลนั้นน่ะมันไม่ต้องเยอะ นิดเดียว นิดเดียวพอ เคยได้ยินคำนี้ไหม พรหมจรรย์นี้น่าดื่ม เหมือนมันดะ ยอดโอชาแห่งโครสเนี่ยเคยได้ยินคำนี้ไหม คราวนี้เนี่ยถ้าเธอรู้จักมันดะเนี่ยมันเป็นสุดยอด ของอาหารที่ได้จากนมวัว ยอดโอชาแห่งโครส จำได้ว่ามีเรื่องเล่าว่าสมัยเสด็จ รัชกาลที่5เสด็จประพาสอินเดีย นะมหาราชาแห่งอินเดียได้มอบ มันดะ ขวดเล็กๆเสร็จแล้วบังเอิญรัชกาลที่5เนี่ยท่านถือแล้วทำพลาดหล่นแตก หล่นแตกลงพื้นรถไฟท่านจะขึ้นรถไฟเนี่ย ปรากฏว่าคนอินเดียเนี่ย รู้ว่าเป็นมันดะเนี่ยเอาผ้าเช็ดหน้าซับ คือราคาก็คงจะแพงมากแล้วรสชาติคงจะดีมากๆซับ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 เพื่อจะเอาไปกรองไปต้มไปอะไรของเขาใหม่อะนะเพื่อจะกินอะ มันอร่อยขนาดนั้นอะใช่ไหม เพราะนั้นแน่นอน นะของอร่อยเนี่ย แค่หยดเดียวชิมนิดเดียวชิมเนี่ยรู้เรื่องละไม่ต้องเยอะมากหรอก นะเพราะนั้นไม่หวังหรอกว่าผลจะเยอะๆนะขอให้มันได้ชิมสักหน่อยเถอะ ก็รู้แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ฉันก็ได้คำตอบนึงแหละ ว่าไม่ว่าด้วยเจตนาอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ย มันมีปัญหาอยู่นิดเดียวเอง ตรงที่เขา กระจายมันออก กระจายมันออก เป็นหมวดอย่างสั้นอย่างกลางขุททกนิกาย เป็นนิกายต่างๆคือเขาไม่เอามาเป็นก้อนเหมือนตอนแรกเหมือนกับว่า เรามีรถสมัยพระอาจารย์เรียนเนี่ยถ้าเรียนในพวกเกี่ยวกับเครื่องกลเนี่ย ก็ต้องมีรถคันหนึ่งหรือมีเครื่องยนต์อันหนึ่งมาตั้งก่อน เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะถอดทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็วาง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 ให้เราเห็นอะไหล่ทั้งหมด แล้วถึงจะบอกให้เราประกอบกลับเข้าไป เข้าใจไหมคือต้องมีอันทั้งเต็มๆมาก่อนแล้วถอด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 แล้วให้นักศึกษาประกอบกลับเข้าไป แต่ปัญหาของพระไตรปิฎกก็คือมันไม่ได้มาทั้งก้อน มันกระจายมาเรียบร้อยแล้ว เมื่อกระจายมาเรียบร้อย แล้วก้อนเดิมมันเป็นยังไงอะ ปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย อานาปานสติอยู่ที่หนึ่งโพชฌงค์เจ็ดอยู่ที่หนึ่งแล้วโพชฌงค์ในความเข้าใจของพวกเราก็คือสวดสำหรับคนป่วยใกล้ตายฟังแล้วคนป่วยใกล้ตายฟังโพชฌงค์แล้วมันไม่ตายไง เพราะว่าโพชฌงค์เนี่ยต้องพระอรหันต์ฟังจึงจะเข้าใจ เกิดความรื่นเริงเกิดปราโมทย์ขึ้น นะ เธอเคยได้ยินว่าพระอรหันต์ขาดสติอะ เวทนากล้าจนกระทั่งขาดสติคือมันคุมเวทนาไม่อยู่เพราะว่าพระอรหันต์เนี่ยมีหลายชนิดนะมีเขาเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานกับอนุปาทิเสสนิพพาน ยังดับไม่สนิทเวทนา เวทนากล้าขนาดสติขาดแต่ปัญญาเนี่ยยังอยู่ เธอต้องเข้าใจนะสติกับปัญญามันคนละเรื่องสติเนี่ยมันมาในหมวดของสัญญา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยของไม่เที่ยง สติมันอยู่ในรูปของสัญญา มันไม่เที่ยง แต่ปัญญาเนี่ย ปัญญาเป็นในรูป เป็นตัวนำมาซึ่งพระนิพพานเนี่ย พระนิพพานเป็นของเที่ยงไงปัญญามันจึงเที่ยงไง แต่สติมันไม่เที่ยงไง <laughs> ปัญหามันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อท่านยังมีเวทนากล้า ก็เต้นทุรนทุรายด้วยความ ทุกขเวทนาทางกาย แต่พอฟังโพชฌงค์ปัญญาเข้าจับ สติสัมโพชฌงค์สมาธิวิจยะสัมโพชฌงค์เนี่ยใครเข้าใจเรื่องนี้จะรู้เลยว่าโพชฌงค์เนี่ยพูดง่ายๆนะในอานาปานสติทั้งหมดเนี่ยโพชฌงค์เนี่ยเป็นพระเอก แต่พระเอกเนี่ยกลับถูกพระรองบังไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้นเรื่องฌานนี้เอาไปกินหมดพระเอกไม่ได้ออกโรงเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหา นะที่ประสบมาตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติเนี่ยก็คือ โพชฌงค์จะต้องนำมาสอนให้มาก แล้วต้องบอกว่าของเดิมมันรูปร่างยังไงก่อน แล้วค่อยถอดออกมาเป็นชิ้นให้นักศึกษาประกอบกลับเข้าไป จะเข้าใจไหม เพราะนี้ถึงจะต้องมีคอร์สวันนี้3วันเลย นะแล้วก็ จะพยายามอย่างสุดความสามารถในการที่จะให้ความรู้ อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนิดนึงคือจะไม่มีการพัก นะ2 ชั่วโมงอัดยาวเลย แต่อย่าลืมว่าหลวงพ่อบอกว่าไง การปฏิบัติอย่าง อุกฤษ2 ชั่วโมงเนี่ยเรื่องชิวๆนะ ถ้าเคยฟังเรื่อง พุทธคุณ9ของท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ย ใช้เวลาฟัง3วัน อิติปิโสเนี่ยใช้เวลาฟัง3วัน วันแรก4ชั่วโมง4ชั่วโมง คนนั่งเนี่ยนั่งเป็น <laughs> ไม่ต้องนึกถึงคนบรรยายเลยนะ4ชั่วโมง วันที่2เฉลี่ยวันละ3ชั่วโมง วันที่2 3ชั่วโมงกว่าวันที่3อีก3ชั่วโมง ครบพุทธคุณ9ที่เราสวดอิติปิโสเนี่ยสวดแป๊บเดียวจบแล้วแต่อาจารย์พุทธทาสท่านนำมาบรรยายใช้เวลา3วันวันละ3หัวข้อ หัวข้อใช้เวลา4ชั่วโมง โอ้โหไปแต่มันเป็นอะไรที่โทษนะถ้าเธอมีเขาเรียกว่าปราโมทย์ รื่นเริงบันเทิงในธรรม เธอลองคิดดูดิจะอัจฉริยะขนาดไหนที่เอาพุทธคุณ9มาขยายได้ถึง9ชั่วโมง4 3 12ชั่วโมง เธอลองคิดดู10ชั่วโมงประมาณนี้ ต้องเป็นอัจฉริยะขนาดไหน และจะต้องแจ่มแจ้งขนาดไหนจึงจะทำเรื่องอย่างนี้ได้ แล้วที่สำคัญไม่ได้ตัดต่อ4ชั่วโมงยาวเหยียด เพราะฉะนั้นตรงนี้แค่2ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น <laughs> แต่ว่าก็ไม่ว่ากันถ้าใครปวดท้องฉี่หรืออะไรก็ไปเข้าห้องน้ำไปค่อยๆทยอยกันไปนะอย่าไปกันทีเดียว ค่อยๆทยอยกันไป เออเอาหนังสือแจกหรือยัง หนังสือเล่มนี้เพราะว่าจะใช้หนังสือเล่มนี้ตลอด นะแจกหรือยัง
ยัง
อ้าวแล้วทำไมไม่เอามา
เอาขึ้นมาเจ้าค่ะ
อ้าวก็แจกสิแจกเลย แจกคนละเล่มก็เอาเป็นว่า ให้แต่ว่าวันสุดท้ายต้องคืนนะเพราะว่าจะเอากลับสวนน้ำปัง กด